เรื่องราวของครอบครัวชาวไร่ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมทำให้พื้นที่ทำมาหากินก็เสียหายกันทั่วหน้าแถมยังมีนายทุนที่มากว้านซื้อที่ไปเป็นของตัวเองและชีวิตที่หมดหนทางเลือกเช่นนี้พวกเขาจะต้องขายไร่ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือจะลองฝืนใจสู้มันอีกสักครั้งในภาพยนตร์เรื่อง The River สายน้ำเหนือหัวใจ แรกเรื่องมาจะเป็นภาพบรรยากาศของหมู่บ้านเกษตรกรที่กำลังเผชิญปัญหากับฝนตกหนักอย่างรุนแรงจนทำให้เกิดน้ำท่วมทะลักจากนั้นเราจะได้เจอกับครอบครัวของทอมที่เขากับภรรยาและลูกๆกำลังช่วยกันกั้นน้ำเพื่อไม่ให้มันไหลทะลักเข้าไร่ของตัวเองแต่ด้วยความที่ฝนนั้นมันตกหนักมากเลยทำให้รถไถดินนั้นลื่นไถลจนพลิกคว่ำซึ่งเมย์ที่เห็นนั้นก็รีบเข้าไปช่วยสามีสั่งให้เบธลูกสาวคนเล็กเนี่ยไปรอที่สูงๆส่วนเธอกับลูอิดเนี่ยก็รีบเข้าไปช่วยพ่อโดยเบธที่มองดูอยู่ห่างเธอนั้นก็เป็นห่วงพ่อเรียกชื่อพ่อเบาๆจนในที่สุดทอมนั้นก็ดันตัวเองออกมาจนได้ จากนั้นเมย์นั้นก็เดินไปรับหนูน้อยแต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็ท่วมมาถึงเอวพวกเขาเลยช่วยกันขนของมีค่าขึ้นชั้นบนก่อนจะไปช่วยเหลือสัตว์ในฟาร์มตอนพวกมันไปยังที่สูงๆในเช้าวันรุ่งขึ้นผู้ว่าการนั้นก็ขึ้นฮอมาดูความเสียหายโดยมีโจนายทุนเจ้าของธุรกิจใหญ่ในเมืองที่คอยรายงานความเสียหายให้ฟังซึ่งเขานั้นก็บอกว่าในอดีตของที่นี่มันเคยเป็นบึงมาก่อนเพราะมีพื้นที่ค่อนข้างต่ำแต่พอน้ำลดชาวไร่นั้นก็แห่มาทำไร่กันที่นี่ซึ่งเขานั้นก็ยังบอกว่าเขาน่าจะของงบประมาณเพื่อเอาไว้ทำเขื่อนเก็บน้ำไม่ให้น้ำมันไหลทะลักเข้าไปในเมืองเจ้าหน้าที่นั้นก็รีบถามว่าถ้าเขานั้นสร้างเขื่อนขึ้นมาจริงๆแล้วชาวไร่พวกนี้จะเป็นยังไงกันต่อและโจนั้นก็ตอบแบบไม่คิดบอกว่าเขาน่าจะกว้านซื้อที่นี่ทั้งหมดและให้ราคาที่เป็นธรรมที่สุด หลายวันต่อจากนั้นน้ำนั้นก็เริ่มลดลงทอมกับครอบครัวนั้นก็เดินทางเข้าเมืองเพื่อที่จะมาขอกู้เงินเอาไว้ไปทำการเพาะปลูกในครั้งถัดไปแต่ว่าธนาคารนั้นก็ไม่สามารถอนุมัติให้เพราะวันนี้ยอดเก่าจำนวนมันก็เยอะใช้เล่นซึ่งทอมนั้นก็พยายามอ้อนวอนเพราะถ้าเขาไม่มีเงินเขาก็ไม่สามารถปลูกอะไรได้และไม่ว่าเขาจะขอร้องยังไงธนาคารนั้นก็ไม่อนุมัติอยู่ดีทำให้เขานั้นก็เดินหัวเสียออกมาพอได้ยินลูกร้องจะกินไอติมเขานั้นก็เก็บอาการไม่อยู่จนไปตวาดใส่ลูกก่อนจะรีบปรับอารมณ์เอาเงินให้ลูกนั้นไปกินไอติมเมย์ที่เห็นอย่างนั้นก็ยิ้มชื่นชมสามี ในคืนนั้นสองผัวเมียนั้นก็นอนปรึกษากันซึ่งเมย์นั้นก็พูดขึ้นมาบอกว่าบางทีพวกเราควรไปจากที่นี่ไปให้ไกลจากแม่น้ำแต่ทอมนั้นก็บอกว่านี่มันคือบ้านเขาน่ะเติบโตมาที่นี่ศพของพ่อแม่เขาก็ถูกฝังอยู่ที่นี่และตัวเขาเองก็คงเป็นเช่นนั้นวันต่อมาทอมนั้นก็ตัดสินใจเอาของในไร่ไปประมูลซึ่งที่นี่ก็เต็มไปด้วยคนที่เดือดร้อนเต็มไปหมดต่างคนนั้นก็ต่างเอาของมาประมูลกันทั้งนั้นและเมื่อถึงคิวของทอมเขานั้นก็ตั้งราคาประมูลรถปลูกข้าวโพดโดยเริ่มต้นที่ 5,000 ดอลลาร์แต่ด้วยความที่เขานั้นตั้งราคาสูงเกินไปเลยทำให้ไม่มีใครประมูลมันทำให้ทอมนั้นก็รู้สึกแย่จนน้ำตาคลอ จากนั้นก็มีอีกครอบครัวที่ขึ้นมาประกาศขายเลหลังทั้งฟาร์มแต่ชาวบ้านเนี่ยก็ไม่พอใจเพราะนี่มันเวทีประมูลไม่ได้มีเอาไว้ขายและครอบครัวนี้เนี่ยก็ชี้แจงทั้งน้ำตาบอกว่าพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องขายมันเพราะตอนนี้ที่ตรงนี้มันไม่ใช่ของพวกเขาเพราะพวกเขานั้นโดนยึดไปหมดแล้วเลยต้องการขายทรัพย์สินทั้งหมดเพื่อเดินทางไปตั้งรกรากที่อื่นแต่ยินอย่างนั้นทุกคนก็เข้าอกเข้าใจ จากนั้นลูอิดที่รู้ว่าเพื่อนจะย้ายไปที่อื่นเขานั้นก็มาบอกลาและอวยพรให้เพื่อนนั้นโชคดีซึ่งเพื่อนนั้นก็เศร้าจำใจต้องจากที่นี่ไปมาที่ทอมเขานั้นก็มาซื้อเมล็ดพันธุ์ที่โรงงานของโจแต่ว่ารอบนี้โจนั้นดันคิดราคาเพิ่มบอกว่าตั้งแต่ฝนตกหนักเมล็ดพันธุ์ของเขานั้นก็เสียหายจำนวนมากเลยจะขอขึ้นราคาซึ่งทอมที่ไม่มีทางเลือกเขานั้นก็ต้องจำใจซื้อบอกว่าถ้าเขาไม่มีเมล็ดพันธุ์เขานั้นก็ไม่มีอาชีพ ตัดมาที่บ้านแม่กับหนูน้อยนั่นก็พยายามรักษาวัวตัวหนึ่งหนูเบสที่เป็นห่วงวัวตัวนี้เธอนั้นก็จุ๊บอวยพรบอกว่าแม่ของเธอนั้นเก่งมากรักษาเดียวเดียวเดี๋ยวน้องวัวนั้นก็หายซึ่งแม่ได้เห็นความน่ารักของลูกเธอนั้นก็ยิ้มชอบใจส่วนเหล่าชายหนุ่มพ่อลูกก็ต่างช่วยกันซ่อมแซมของที่ผุพังโดยลูอิดนั้นก็เป็นงานสอนนิดสอนหน่อยนั้นก็ทำได้ หลายวันต่อมาโจนั้นก็บังเอิญเจอกับเมย์ในเมืองเขาเลยอาสาไปส่งเธอที่บ้านพยายามชวนคุยถามว่าเธอกับครอบครัวจะยังไงกันต่อซึ่งเมย์นั้นก็บอกว่าสามีของเธอน่ะหัวดื้อไม่ยอมย้ายไปไหนทั้งนั้นเพราะแบบนี้แหละเธอถึงได้เลือกเขาและเธอก็จะอยู่กับเขาที่นี่และพอทอมเห็นว่าเมียตัวเองนั้นมากับไอ้หมอนี่เขานั้นก็แอบหึงเบาๆก่อนจะชวนเธอจัดหนักแก้หึงซะเลย และบ่ายวันเดียวกันลูอิดนั้นก็สอนน้องขี่ม้าพ่อกับแม่ที่เห็นนั้นก็ปลื้มใจมองดูทั้งคู่อย่างมีความสุข วันต่อมาพวกเขานั้นก็เริ่มลงเมล็ดพันธุ์แต่ว่าท่อปล่อยเมล็ดนั้นดันมีปัญหาทั้งที่ทอมนั้นเพิ่งซื้อมาเมื่อวานซึ่งเขาที่หงุดหงิดก็รีบเข้าเมืองไปโวยวายและร้านที่ขายท่อให้มันก็เป็นร้านย่อยของบริษัทโจส่วนโจที่เจอหน้าลูอิสเขานั้นก็เข้าไปทักทายจนทอมที่ออกมาเห็นเขานั้นก็รีบเรียกลูกกลับบ้านและโจนั้นก็ตะโกนถามว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นทอมนั้นออกไปเล่นกีฬาบ้างเลยซึ่งทอมที่ไม่ว่างนั้นก็รีบปฏิเสธเท่านั้นแหละโจนั้นก็เอ่ยปากท้าบอกว่าป่านนี้ทอมน่ะคงฟอร์มตกและคงเอาชนะเขาไม่ได้แน่ๆได้ยินอย่างนั้นทอมน่ะจะยอมซะที่ไหนรีบลงแข่งเข้าทีมอย่างไวซึ่งทีมตรงข้ามนั่นก็คือโจและทอมที่ห่างหายไปนานเขาน่ะก็ฟอร์มตกจริงๆซึ่งลูกๆที่มาเชียร์ก็ต่างตะโกนให้กำลังใจพ่อซึ่งทอมที่แพ้ไม่ได้เขาน่ะก็ทุ่มสุดตัวจนเอาชนะได้ในที่สุดก่อนจะเย้ยหยันโจกลับไป จากนั้นทั้งสามนั่นก็อารมณ์ดีกลับมาที่บ้านก่อนจะได้เห็นว่าวัวของหนูน้อยนั้นตายแล้วซึ่งแม่นั้นก็ร้องไห้โทษตัวเองที่รักษาวัวตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเธอน่ะไม่มีเงินพาวัวไปหาหมอซึ่งพอที่ไม่อยากให้ลูกสาวเศร้าเลยจะให้ลูอีนั้นพาน้องออกไปแต่หนูน้อยนั้นก็ไม่ยอมไปบอกว่าอย่างน้อยๆเธอก็ควรที่จะได้บอกลาเพื่อนรักของเธอทำเอาทุกคนที่ได้ยินคำนี้ก็ต่างเศร้าไปตามๆกัน และหลังจากเหตุการณ์นี้ทอมนั้นก็คุยกับภรรยาเพราะว่าสถานการณ์ในครอบครัวตอนนี้พวกเขานั้นก็เงินน้อยลงทุกทีซึ่งกว่าข้าวโพดพวกนั้นจะโตเราจะเอาเงินจากไหนมาใช้และเขานั้นก็ขอเสียสละออกไปทำงานรับเหมาเพื่อที่จะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว จากนั้นทอมนั้นก็มาสมัครงานก่อสร้างโดยที่นี่ก็ต้องคัดคนเข้าและไปทำงานต่างเมืองเป็นเวลา3 เดือนซึ่งลูกพี่ลูกน้องของทอมเขานั้นก็ช่วยพูดให้จนทอมนั้นก็ได้งานนี้ไปและเมื่อเดินทางมาถึงไซต์งานทอมนั้นก็ตกใจเพราะข้างนอกของไซต์งานมีคนมาประท้วงมากมายเพราะว่าพวกเขานั้นไม่พอใจที่จะมีการก่อสร้างโรงงานที่นี่แถมคนประท้วงพวกนี้ยังจ้องจะเล่นงานถึงตายทำเอาแรงงานบนรถนั้นก็กลัวกันทุกคน จากนั้นเจ้านายที่ไซต์งานนั้นก็บอกกฎชี้แจงเรื่องเงินเดือนต่างๆว่าพวกเขานั้นจะได้รับเงินแค่ต่อเมื่อสัญญานั้นสิ้นสุดลงและจะมีรถบรรทุกมาพาพวกเขานั้นออกไปอย่างปลอดภัยส่วนที่บ้านไร่ในตอนนี้เมย์นั้นก็กลายเป็นผู้นำคอยดูแลไร่ทั้งหมดแทนสามีซึ่งเธอนั้นก็ทำทุกอย่างอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยและลูกอิดกับน้องก็คอยช่วยงานแม่เป็นอย่างดี ตัดมาในวันเปิดเทอมหลังจากที่เธอนั้นไปส่งลูกๆกลับมาเธอนั้นก็ไปซ่อมรถไถต่อเลยซึ่งเธอนั้นก็พยายามไขน็อตอยู่นานแต่จังหวะนั้นเธอนั้นก็พลาดแขนเข้าไปติดระหว่างรถไถที่ดึงเท่าไหร่เนี่ยก็ดึงไม่ออกซึ่งเมย์ที่เจ็บปวดนั้นก็ร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไม่มีใครแถวนั้นเลยสักคนกระทั่งมีวัวตัวหนึ่งจากบ้านอื่นเดินมาชนรถไถคันนี้เธอที่กลัวน่ะก็พยายามไล่มันไปแต่วัวตัวนี้เนี่ยก็ชนเข้ามาจังๆจนแขนเธอน่ะก็ติดแน่นกว่าเดิมเธอเลยกัดฟันเฮือกใหญ่กระชากแขนตัวเองออกมาจนได้ก่อนจะใช้แรงที่เหลืออยู่ขับรถพาตัวเองกลับไปที่บ้านและพอได้เห็นแผลของตัวเองเธอน่ะก็ร้องไห้โฮออกมาและเมย์ที่ไม่รู้จะขอความช่วยเหลือจากใครเธอเลยตัดสินใจโทรหาโจและเขาน่ะก็รีบพาเธอส่งโรงพยาบาลทันที จากนั้นโจที่เป็นห่วงเขาน่ะก็มาดูแลเธอที่บ้านและจังหวะแนบชิดนั้นเมย์ที่เห็นสายตาของเขาเธอน่ะก็รีบห้ามไม่อยากให้เขานั้นคิดไปไกลมากกว่านี้ซึ่งโจที่แอบชอบเธอมานานเขาน่ะก็พูดขึ้นมาบอกว่าเขาน่ะหยุดคิดเรื่องเธอไม่ได้เลยสักครั้งได้ยินอย่างนั้นเมย์เลยรีบบอกว่าเธอน่ะเลือกทอมมาตั้งแต่แรกแต่โจน่ะก็ไม่จบบอกว่าคนเราน่ะมาเปลี่ยนกันได้เธอน่ะก็รีบเบรกบอกว่าเธอน่ะรักลูกของเธอและเธอก็ไม่มีทางเปลี่ยนใจจากสามีก่อนจะไล่เขานั้นไปจากที่นี่ตัดมาที่ทอมตั้งแต่ที่เขานั้นมาอยู่ที่นี่เขานั้นก็ลำบากลำบนทำงานหามรุ่งหามค่ำอยู่แต่กับเครื่องจักรร้อนๆแถมบางวันเขานั้นก็ต้องเห็นเพื่อนที่ประสบอุบัติเหตุปางตายซึ่งเขาที่คิดถึงครอบครัวก็ทำได้เพียงฟังข่าวพยากรณ์อากาศหวังว่าที่บ้านนั้นคงจะไม่มีฝนตกหนักและในกลางดึกคืนหนึ่งคนงานที่มาใหม่เขานั้นก็เศร้าเพราะว่าเมียของเขานั้นกำลังจะคลอดลูกและเขาที่อยากจะออกไปหาทั้งคู่เลยตัดสินใจหนีไปจากที่นี่โดยที่ไม่สนว่าจะมีคนประท้วงรออยู่ข้างนอกซึ่งพอปีนหนีออกไปเขานั้นก็ถูกไล่กระทืบซึ่งทอมกับเพื่อนๆที่เห็นพวกเขานั้นก็รีบปีนรั้วเข้าไปช่วยจนพวกเขานั้นก็ได้แผลกลับมากันทั่วหน้า หลายวันต่อมาทอมนั้นก็ติดต่อกลับมาที่บ้านครอบครัวที่ได้ยินเสียงเขาในรอบเดือนก็ต่างพากันดีใจโดยทอมนั้นก็บอกข่าวดีว่าสุดสัปดาห์นี้เขาน่าจะลางานกลับบ้านทำให้ครอบครัวที่ได้ยินนั้นก็เฮรั่นซึ่งทอมที่มีวันหยุดเพียงแค่2วันเขานั้นก็พาลูกเมียไปเที่ยวก่อนจะขอสวีทกับภรรยาสุดที่รักและทั้งคู่นั้นก็คุยกันซึ่งทอมนั้นก็เล่าชีวิตในนั้นที่มันไม่เคยมีความสุขเหมือนตอนอยู่ที่นี่ก่อนจะไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกับเธอเธอเลยบอกว่าเธอน่ะดูแลทุกอย่างได้ขอให้เขาน่ะวางใจได้เลย ต่อมาทอมนั้นก็เดินทางกลับมาที่ไซต์งานกระทั่งวันหนึ่งก็มีกวางตัวหนึ่งนั้นหลุดเข้ามาพวกคนงานเลยพากันต้อนมันกะว่าจะไปทำมื้อเย็นซึ่งพวกเขานั้นก็วิ่งต้อนจนกวางนั้นก็จนมุมก่อนพวกเขานั้นจะล้อมมันไว้เป็นวงกลมและกวางตัวนี้ที่ไม่มีหนทางจะไปมันก็จ้องมองไปที่หน้าของพวกเขาก่อนจะฉี่ราดออกมาทำเอาทุกคนที่เห็นอย่างนั้นก็ค่อยๆเดินล้อมมันเป็นวงกลมและหลีกทางให้มันกลับคืนสู่ที่ของมัน1 เดือนต่อมาสัญญาจ้างนั้นก็หมดลงแต่เจ้านายนั้นกลับบอกว่ารอบนี้เขาจะไม่มีรถบรรทุกพาทุกคนออกไปแลกกับการจ่ายค่าจ้างเต็มราคาซึ่งทุกคนที่ได้ยินก็ไม่พอใจแต่ไอ้พวกเจ้านายนั้นก็ไม่สนเปิดรั้วให้พวกเขาเดินออกไปเจอกับกลุ่มประท้วงข้างนอกจนกลุ่มม็อบพวกนั้นก็เข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้ซึ่งคนงานที่ทำอะไรไม่ได้ก็ยืนนิ่งอย่างหวาดกลัวจนในที่สุดกลุ่มม็อบนั้นก็แหวกทางให้ก่อนจะตะโกนสาปแช่งถ่มน้ำลายใส่พวกเขาไปตลอดทาง จากนั้นทอมนั้นก็เดินทางกลับมาอยู่กับครอบครัวทุกคนที่ได้เห็นหน้าเขาก็รีบวิ่งเข้ามาสวมกอดดีใจที่พ่อนั้นกลับมาอยู่เป็นครอบครัวอีกครั้งและทอมนั้นก็มองไปที่ไร่ของตัวเองได้เห็นข้าวโพดที่มันโตอย่างสวยงามและเขานั้นก็ชื่นชมทุกคนที่ทำหน้าที่แทนเขาได้เป็นอย่างดี หลายสัปดาห์ต่อมาเจ้าหน้าที่ของโจก็มาประเมินคุณภาพของข้าวโพดแต่มันดันอยู่ในเกรดต่ำทอมที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ไม่พอใจก่อนจะตรงไปที่ออฟฟิศของโจต่อว่าเขาที่เขานั้นขายข้าวโพดเกรดต่ำแต่ดันมาคิดราคาแพงซึ่งโจที่กำลังคุยงานอยู่เลยเรียกเขาไปคุยข้างนอกก่อนที่ทอมนั้นจะหันไปเห็นโมเดลโดยที่โจนั้นกำลังสร้างเขื่อนและใช้พื้นที่ของชาวไร่เป็นที่กักเก็บน้ำเขาเลยจะกว้านซื้อที่ตรงนั้นให้หมดซึ่งหนึ่งในนั้นมันก็คือไร่ของทอมและโจนั้นก็พูดขึ้นมาบอกว่าถ้าทอมนั้นเห็นแก่ลูกเมียก็ควรที่จะขายให้เขาได้ยินอย่างนั้นทอมนั้นก็ยิ่งไม่พอใจก่อนจะทำลายโมเดลของเขาทิ้งไป หลายวันต่อมาพายุนั้นก็เตรียมจะเข้ามาอีกระลอกทำเอาทอมนั้นก็เครียดรีบหาทางกั้นน้ำไม่ให้มันทะลักเข้าไร่ซึ่งเขาที่จริงจังมากก็ดุลูกๆให้มาช่วยงานจนหนูน้อยที่โดนพ่อดุเธอนั้นก็ยืนตัวสั่นและเมย์ที่เห็นนั้นก็ไม่พอใจเดินมาต่อว่าสามีบอกว่างานพวกนี้มันหนักเกินไปสำหรับลูกๆและทอมนั้นก็พูดขึ้นมาบอกว่าเขานั้นจำเป็นจะต้องทำเพราะว่าเขาไม่อยากให้เธอกลายไปเป็นของโจเมย์ที่ได้ยินนั้นก็ยิ่งโกรธบอกว่าเธอน่ะจะไม่ไปไหนทั้งนั้นเธอจะอยู่กับลูกกับสามีที่นี่แต่ถึงอย่างไรเรานั้นก็ไม่สามารถระงับน้ำพวกนี้ได้ก่อนที่เธอนั้นจะเดินร้องไห้ออกไป จากนั้นเพื่อนชาวไร่นั้นก็มารวมตัวพยายามกั้นแม่น้ำไม่ให้มันไหลเข้าไร่ทุกคนนะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ว่าหญิงหรือชายเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ต่างลงแรงช่วยกันแต่ในตอนนั้นโจนั้นก็มาที่นี่และได้เห็นว่าทุกคนนั้นกำลังกั้นน้ำเขานั้นก็เลือดขึ้นหน้ารีบขับรถเข้าเมืองเพื่อไปเกณฑ์คนที่ตกงานประกาศตัวว่าจะจ่ายเงินและให้งานทำแก่พวกเขาหากพวกเขานั้นไปทำลายที่กั้นน้ำของชาวไร่ส่วนทอมกับเป็นเพื่อนชาวไร่ในตอนนี้พวกเขานั้นก็เฮลั่นเพราะเมฆฝนมันได้พัดผ่านไปกลายเป็นแสงแดดจ้าแต่ว่ายิ้มกันยังไม่ทันหุบโจกับคนงานนั้นก็มาที่นี่ก่อนจะสั่งให้พวกเขาพังกระสอบทรายพวกนั้นออกทอมที่เห็นนั้นก็ไม่พอใจและรีบไปหยิบปืนมาขู่อย่างไวส่วนเพื่อนชาวไร่นั้นก็ติดเครื่องรถไถเตรียมที่จะต่อต้านในพวกนี้แต่ว่าพวกที่ตกงานเขานั้นก็จำเป็นจะต้องทำเพราะพวกเขานั้นไม่มีเงินไม่มีงานก่อนจะขอให้ทอมนะเข้าใจและจังหวะที่กำลังสนทนากันอยู่นั้นก็มีหนึ่งในนั้นแอบย่องเบาไปอีกทางและทำลายกระสอบทรายของพวกเขาก่อนที่น้ำจะเริ่มทะลักเข้ามาซึ่งทอมที่มองออกไปและได้เห็นว่าชายคนนั้นคือเพื่อนที่ทำงานอยู่ที่ไซต์งานคนที่เขานั้นเคยให้ความช่วยเหลือและทอมที่เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็น้ำตาคลอไม่กล้ายิงไปที่เพื่อนเก่าคนนี้จนน้ำนั้นก็เริ่มทะลักเข้ามาอย่างแรงซึ่งชาวไร่ที่เห็นนั้นก็เจ็บจนพูดไม่ออกและทอมนั้นก็นิ่งไปก่อนจะตัดสินใจเดินผ่ากลางน้ำที่ทะลักเข้ามาพยายามเอากระสอบทรายไปปิดมันเอาไว้แต่น้ำนั้นก็ไหลเข้ามาอย่างแรงจนเพื่อนๆชาวไร่ที่เห็นในความพยายามของเขาเลยเดินไปช่วยกันคนละไม้คนละมือและพอเห็นอย่างนั้นเพื่อนคนงานคนนั้นก็รู้สึกผิดเลยขับรถไถดินดันรถของโจให้มันตกลงไปที่ร่องน้ำเพื่อกันน้ำไม่ให้มันไหลเข้ามาก่อนจะลงไปช่วยทุกคนเพื่อเป็นการไถ่โทษและพวกเขานั้นก็ทำอยู่อย่างนั้นจนในที่สุดพวกเขานั้นก็กั้นน้ำเอาไว้ได้สำเร็จและโจที่ได้เห็นอย่างนั้นเขานั้นก็เดินผ่ากลางวงเข้าไปก่อนจะตะโกนบอกกับทุกคนว่าอีกไม่นานฝนมันก็จะตกมาใหม่และอีกไม่ช้าน้ำมันก็จะมากขึ้นและเขานั้นก็รอได้ซึ่งพอพูดจบเขานั้นก็หันไปเห็นช่องโหว่ที่น้ำนั้นมันไหลออกมาเลยหยิบกระสอบทรายมาอุดก่อนจะเดินหนีไปจากที่นี้ หลายสัปดาห์ต่อจากนั้นพอมาถึงฤดูเก็บเกี่ยวทอมกับครอบครัวน่ะก็ happy ดีดาลูกสาวน่ะก็บอกกับพี่ชายว่าเรานั้นกำลังจะมีเงินเราจะได้เงินจากการขายข้าวโพดนั้นเป็นล้านๆทำเอาพ่อกับแม่ที่ได้ยินก็ต่างหัวเราะชอบอกชอบใจก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้จบลง ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำสกอร์จาก IMDb ไป 6.4 ดาวและหากว่าชอบก็อย่าลืมกดกรกตไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเจอกันใหม่เรื่องต่อไป